สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้เมื่อประเด็นของขบวนเสด็จได้กลายมาเป็นประเด็นที่สำคัญที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางอยู่ในขณะนี้ โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมทางการเมืองโดยกลุ่มทะลุวังโดยเป็นการจัดกิจกรรมสำรวจโพลแสดงความคิดเห็นในหัวข้อขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่ โดยเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา ได้เข้ามาติดสติกเกอร์เพื่อแสดงความคิดเห็น และกิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนอีกทั้งยังได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่หน้าร้านสิริวัณวรีแบงคอกอีกด้วย โดยสรุปจากผลการสำรวจได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากได้เข้ามาติดสติกเกอร์ที่โพลสำรวจทางด้านขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากส่วนอีกด้านที่ไม่เดือดร้อนนั้นแทบจะไม่มีใครเข้ามาติดสติกเกอร์ให้เลยซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความรู้สึกนึกคิดของประชาชนชาวไทยได้อย่างแท้จริงอีกด้วย โดยได้มีการตั้งคำถามจากนักกิจกรรมเกิดขึ้นอีกด้วยว่าขบวนเสด็จนั้นจะมีไปเพื่ออะไรและประชาชนนั้นได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ อีกทั้งเรื่องนี้ทางนักกิจกรรมยังได้มีความประสงค์ที่จะส่งผลสำรวจของกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อต้องการที่จะส่งไปถึงกรมสมเด็จพระเทพอีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีถึงสิ่งที่นักกิจกรรม ต้องการที่จะสื่อถึงนั้นและส่งผลไปถึงทางราชสำนักไทยเพราะเรื่องของขบวนเสด็จนั้นก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหา ที่ยังไม่เคยแก้ไขได้เลย โดยในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ วันก่อนที่หญิงก็ลำบากเหมือนกันเสด็จวัดก็ส่วนพระองค์นะครับ เห็นปิดกันตั้งสองชั่วโมง โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้มีการโพสต์ภาพของขบวนเสด็จโดยระบุว่า เพจทหารหลังกองพันระบุขบวนเสด็จกรณีส่วนพระองค์ไม่ปิดถนนตั้งแต่ปีหกสามแต่เรื่องนี้หาใช่เป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะไม่ใช่แค่เพียงข้อครหาจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเกี่ยวกับประเด็นการปิดถนนจะเป็นแค่เพียงประเด็นเดียวเพียงเท่านั้นโดยที่ก่อนหน้านี้สำหรับประเด็นปิดเกาะ ของท่านหญิงสิริวัณวรีนารีรัตน์ซึ่งก็ได้กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางจนถึงขั้นแฮชแท็กปิดเกาะได้ขึ้นอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์อีกด้วย อีกทั้งในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมาอธิบายถึงความพยายามที่ล้มเหลว ในการแก้ปัญหาจราจรจากขบวนเสด็จอีกด้วย ซึ่งเป็นความพยายามที่ทำกันมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่เก้าแล้วแต่ไม่เคยสำเร็จเลย อีกทั้งในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในตอนนั้นก่อนกระแสปฏิรูปสถาบัน ซึ่งได้มีการแสดงออกของประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายว่า พวกเขานั้นไม่พอใจขบวนเสด็จ โดยมักจะเห็นแฮชแท็กขบวนเสด็จ ขึ้นติดกระแสอยู่ในทวิตเตอร์อยู่เป็นประจำ อีกทั้งในวันที่มีการปิดถนน ปิดสถานที่ อันทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากอีกด้วย โดยสรุปถึงเรื่องนี้ก็คือ ความพยายามในการจัดระเบียบ ของขบวนเสด็จส่วนพระองค์ที่จะให้มีการปิดถนนให้น้อยลง มีมาตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ แต่ผ่านไปเกือบสิบปีแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่เคยสำเร็จเลย ราชเลขา องคมนตรีได้ออกมายอมรับเอง จนมาในช่วงปี ห้าสามถึงห้าห้า ก็ได้เกิดความพยายามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังคงล้มเหลวอีกเช่นเดิม แต่ถ้าสำเร็จ เรื่องนี้ตำรวจก็คงไม่ต้องเสียเวลาสร้างความพยายามอีกครั้งในปี หกสาม ที่จะทำให้ขบวนเสด็จไม่ปิดถนนสำเร็จหรือไม่ ซึ่งประชาชนที่อยู่ใกล้ๆ น่าจะตอบได้ไม่ยากกว่าปกติ เพราะเวลาแต่ละท่านไปทำธุระส่วนตัว อย่างเช่นกินข้าวดูหนัง ขี่ม้าทำนา หาหมอชิวทะเล ปิดถนนไหม เพราะเท่าที่เคยเจอ ไม่ใช่แค่ปิดถนน แต่ยังปิดสถานที่อื่นๆอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ ที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลามอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป ว่าทางราชสำนักไทยจะออกมาแก้ไขปัญหาถึงเรื่องนี้อย่างไร มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวที่สำคัญที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อได้มีกระแสข่าวการเข้าช่วยเหลือ อดีตดาราดัง อย่างคุณพลพลากร ของคุณบินบรรลือฤทธิ์ ซึ่งเขาได้ล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เนื่องจากเส้นเลือดฝอยในสมองด้านขวาแตก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงมาอย่างยาวนาน โดยคุณบินบรรลือฤทธิ์ได้เข้าช่วยเหลือ เพราะเห็นว่าเป็นคนในวงการเหมือนกัน จึงคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีผลอะไร ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา จะเห็นได้ถึงการโพสต์ขอความช่วยเหลือของคนในวงการบันเทิงไทยมาสักระยะหนึ่งแล้ว และในขณะนี้เกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย ซึ่งเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงระบบรัฐสวัสดิการที่ยังคงเป็นข้อบกพร่องอยู่ในสังคมไทยใช่หรือไม่ โดยเรื่องนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจดังนี้ ข่าวประเภทนี้จะมีมาเป็นระยะระยะ ดาราที่เคยมีชื่อเสียงในอดีต ปัจจุบันต้องตกทุกข์ได้ยาก ไม่มีคนดูแล ป่วยเรื้อรัง ไร้ที่พัก ล่าสุดอดีตพระเอก พลพลากร ต้องนอนติดเตียงรอคนมาช่วย หลายๆ ครั้งที่ฉันฟังแล้วหงุดหงิด คือคนในวงการบันเทิงมีโอกาสทางการเงินมากกว่า อาชีพอื่นๆ เลยสงสัยว่าตอนที่รุ่งเรือง ทำไมไม่บริหารการเงินให้ดีเพื่ออนาคต พอตกทุกข์ได้ยาก ก็ขอสังคมช่วยเหลือ ขณะที่คนที่ทำอาชีพอื่นลำบากกว่า กลับไม่มีใครจุนเจือ เมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน แต่ดิฉันเปลี่ยนใจแล้ว และขอไม่โทษดาราเหล่านั้น เพราะแม้ว่าเขาจะบริหารการเงิน ชีวิตผิดพลาด จนไม่เหลืออะไร รัฐก็ต้องอุ้มชูเขาในยามเดือดร้อน และเจ็บป่วย เพราะถ้าเรามีรัฐสวัสดิการที่แท้จริง ไม่ว่าใครอาชีพไหน ก็ไม่ต้องตกทุกข์ได้ยาก ยามแก่หรือป่วย คือยิ่งคิดว่ารัฐบาลเอาเงินไปซื้ออาวุธบ้าบออะไรนั่น แทนที่จะเอามาลงกับสวัสดิการของประชาชน ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นไม่ควรที่จะมองข้ามถึงระบบรัฐสวัสดิการที่ยั่งยืน โดยได้มีการยกตัวอย่างจากประชาชนชาวไทยบางส่วนเกี่ยวกับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่คุณทักษิณชินวัตรได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลน่าจะสานต่อและทำโครงการนี้ให้เข้มแข็งและยั่งยืนสืบเนื่องต่อไป